สวัสดีครับ นี่คือเรื่องที่ผมค้างคาหลายๆคนไว้ ว่าผมจะพูดเรื่องดวงของนักเตะ ก็เลยถือโอกาสนะครับว่าตอนนี้นะครับผมก็ใช้อุปกรณ์เนี่ยเข้ามาทำงานช่วยนะครับ อุปกรณ์นี้เนี่ยก็จะเป็นกล้องที่มันใช้ระบบมุมมองคู่ในการที่จะมาทำคลิปได้นะครับ ก็ยังสามารถเห็นหน้าผมซึ่งเป็นผู้บรรยายนะครับในการวิเคราะห์ดวง ซึ่งผมขึ้นดวงนักเตะไว้เยอะมากที่ทำกราฟิกไว้เนี่ยนะครับ ก็จะมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับ ในนี้เนี่ยนะครับ ผมจะเริ่มต้นด้วยการพูดถึงนักเตะที่เข้ามาใหม่ในซีซั่นนี้นะครับ ซึ่งมี สาม คนนะครับหนึ่งละก็คือแม็กก้านะครับ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ซึ่งสวมเบอร์สิบให้กับ liverpool นะครับ คนถัดไปก็เป็นดอมินิก โซบอสไลซึ่ง liverpool เนี่ยไปฉีกสัญญามาค่าตัวก็ เจ็ดสิบ ล้านนะครับ แต่อันนี้เป็นหน่วยยูโรนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นค่าตัวประมาณก็ตีสักหกสิบ ล้านโดยประมาณนะครับ เป็นคิดเงินปอนด์นะครับ ก็สองคนก็ เก้าสิบห้า ล้านนะครับ แล้วก็วัตรุเอนโด อันนี้ก็เราก็ไปซื้อตัวมา ถ้าคิดเป็นเงินปอนด์ก็ สิบหกจุดสอง ล้านนะครับ ถ้ารวม add-on เข้าไปก็อีกประมาณสัก สอง ล้านกว่าๆ ประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า ล้านโดยประมาณ ก็คือจบประมาณนั้นแหละนะครับ รวมเบ็ดเสร็จ งั้นถ้ารวมค่าตัวจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสามตัวเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ร้อยล้านนิดๆนะครับ ตีสักประมาณ ร้อยสิบ ร้อยสิบ ล้านเศษๆนะครับ อันนี้ยังไม่รวมค่าเหนื่อยนะ ก็สิ่งที่ผมจะมาพูดคุยกันนั่นก็คืออการวิเคราะห์ดวงนักเตะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ทำกราฟิกไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมาพูดคุยกันนะครับ นักเตะหมายเลขสิบของ liverpool นะครับ นั่นก็คือ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์นะครับ ดูจากวันเดือนปีเกิดนะครับ ก็เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม เก้าเก้าแปด หรือ สองห้าสี่หนึ่ง นะครับ เวลาเกิดเนี่ยผมระบุไว้ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ จริงๆก็คือเป็นเวลาโดยสมมุตินะครับ เพื่ออ้างอิงไว้ เวลาเซตข้อมูลที่ขึ้นไปนะครับ เจ้าตัวนี่เกิดวันพฤหัสนะครับ รหัส อันนี้ก็เป็นรหัสตามหลักของวิชาฮวงจุ้ยนะครับ เป็นการเอามาใช้ในวิชาฮวงจุ้ยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นรหัสสองนะครับ เพศชายเพศหญิงก็จะเป็นรหัสที่แตกต่างกัน เกิดพศเดียวกันก็รหัสต่างกันนะครับ เพศชายเพศหญิงนี่รายละเอียดของรูปดวง โครงสร้างดวงเนี่ยนะครับ ปีเดือนวันยาม ลัคนาปฏิสนธิหลักใจ ดูเหมือนกันเลย โครงสร้างหลักนี้เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนที่ไม่เหมือนกันก็คือวัยจรนะครับ แต่วัยจรเนี่ยที่เห็นนี่นะครับ ผมลงวัยจรไว้เนี่ย แค่ สามช่วงนะครับก็คือแต่ละช่วงเนี่ยก็อยู่ที่สิบปีนะครับก็คือก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่เขาวัยจรซึ่งถ้าสีแตกต่างกันนี่ก็คือในช่วงที่วัยจรเนี่ยกำลังทำงานอยู่นะครับก็เรียกว่าช่วงที่ วัยจรที่เจ้าตัวอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็วัยจรถัดไปนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมของ วัยจรในช่วง สามสิบปีนะครับคือคือก่อนหน้านี้สิบปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็วัยจรปัจจุบันแล้วก็วัยจรถัดไปจากนั้นก็โน่นนะครับสิบปีหน้านะครับแต่ละวัยจรนี้จะมีบทบาท ในชีวิตอยู่ ห้าปีนะครับก็คือตัวอักษรแต่ละตัวนี่นะครับ แล้วก็ข้างล่างนี่นะครับ มันก็คือช่วงกรอบเวลาที่วัยจรทำงานนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงที่วัยจรเนี่ยสิ้นสุดในช่วงวัยจรก่อนหน้านี้แต่ทีนี้มันก็ต้องมาดูด้วยนะครับว่า ดวงของแต่ละคนเนี่ยนะครับ ในการ ย้ายวัยจรนะครับก็ต้องมาดูว่ามันย้ายในเดือนไหนนะครับถ้าดูจากดวงของแมกกาเนี่ยนะครับวัยจรเนี่ยย้ายเดือนพฤษภานะครับ แล้วก็ มาเริ่มทำงานตั้งแต่นี่แหละนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็ สองห้าหกห้า นะครับซึ่งเป็นปีขานนะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีผลกับชีวิตเจ้าตัวเยอะเลยนะครับเพราะหนึ่งละนะครับมันเป็นช่วงที่วัยจรมันเปลี่ยนนะครับเจ้าตัวเนี่ยนะครับ จากรูปดวงนะ เกิดปีโบอิง เดือนเกิดเป็นกะจื้อ หยิกจู้เป็นอิกจี ฐานยามไม่ทราบ เพราะฉะนั้นลัคนากับหลักใจก็จะแปรผันตามเวลาเกิดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ไล่จากปีเดือนวันยาม ปี โบอิงเนี่ยก็คือปีขานนะครับปีขานในรอบนี้เนี่ยจะมีราศีบนเป็นธาตุดินคุมอยู่นะครับ เดือนเกิด นะครับก็เป็นเดือนชวดนะครับราศีบนเป็นธาตุไม้นะครับ ราศีวันนะครับก็เป็นวันมะเสงราศีบนเป็นธาตุไม้เหมือนกันแต่เป็นไม้คนละตัวหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ไม้พลังหยางนะครับ ในเดือนเกิดนะครับ ดิถีเจ้าชะตาของเจ้าตัวก็คือตัวตนของเจ้าตัวบุคลิกลักษณะนิสัยนี้จะทายจากตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นธาตุไม้ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นพวกอ่าเป็น ไม้ล้มลุกนะครับหรือพวกไม้ประดับนะครับ เทียบกับไม้ใหญ่นะมันก็จะมีลักษณะแตกต่างกันไม้หยางกับไม้หยินนะครับ ไม้หยินก็ประมาณว่าไม้ประดับนะครับเพราะฉะนั้น อุปนิสัยใจคอเนี่ยไม้ประดับก็จะมีนิสัยที่ โดยธรรมชาติธาตุไม้เนี่ย จะมี จิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีเมตตานะครับแต่ว่าดูสมดุลดวงด้วยนะครับบางคนเนี่ยธาตุไม้และจิตใจโหดร้ายก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับเพราะถ้าสมดุลดวงเสียเนี่ยนะครับอุปนิสัยใจคอก็เสียตามไปด้วยนะครับ จากตรงนี้นะครับ เจ้าตัวเนี่ยนะครับ เกิดในฤดูหนาวนะครับ ถ้า รูปดวงธาตุไม้เกิดในฤดูหนาวมันต้องมีธาตุไฟ ถึงจะ ดีนะครับปรากฏว่าใน ราศี ซึ่งเป็นราศีวันเป็นธาตุไฟนะครับเป็นธาตุสำคัญนะครับ แล้วก็พอเดินไปจรธาตุไฟ ชีวิตก็ประสบความสำเร็จรูปดวงแข็งแรงนะครับเพราะ ปีเกิดก็เป็นธาตุไม้นะครับ ในเดือนเกิดเนี่ยมีทั้งน้ำทั้งไม้ซึ่งก็มาส่งเสริมธาตุไม้นะครับดังนั้นรูปดวงเนี่ยโครงสร้างเนี่ยเป็นธาตุไม้ที่แข็งแรงมากนะครับ ดังนั้น ธาตุที่ให้คุณเข้ามาก็คือธาตุไฟเนี่ยจะทำให้ชีวิตเจ้าตัวเนี่ยนะครับได้รับความสำเร็จนะครับย้อนกลับไปดูปี สองพันยี่สิบสองนี่เจ้าตัวก็คว้าแชมป์โลก ร่วมกับเมสซี่ซึ่ง ก็เป็น ฟุตบอลโลกที่จัดแบบแปลกประหลาดมากนะครับจัดในฤดูหนาวนะครับเดือนพฤศจิกาธันวาคมนะครับ แล้วก็เจ้าตัวก็คว้าโทฟี่ฟุตบอลโลกมาได้โดยที่มีบทบาทเป็นนักเตะสำคัญ ขับเคลื่อนในทีมด้วยนะครับ แล้วก็อิทธิพลของธาตุไฟนี่ยังส่งให้เจ้าตัวเนี่ยนะครับ ได้ไปอยู่ในสโมสรที่ดีขึ้นนะครับผลตอบแทนดีขึ้นนะครับก็ย้ายมาอยู่ liverpool นะครับ ในช่วงที่วัยจรที่มันส่งเสริมเนี่ยนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็เจอเรื่องดีๆเข้ามาพอสมควรแต่ในไส้ในเนี่ย มันก็เห็นอีกนะครับว่าปีที่ผ่านมานะครับเจ้าตัวเนี่ยมันก็มีวิบากเกิดเข้ามาเหมือนกันเพราะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเป็นเป็นทั้งธาตุน้ำและธาตุไม้นะครับ ไทสวยมันมีบทบาทอยู่เหมือนกันแต่ว่าวัยจรเนี่ยนะครับมันมีบทบาทใหญ่กว่านะครับมันก็เลยทำให้ภาพรวมของเจ้าตัวเนี่ยมันดูประสบความสำเร็จแต่โดยส่วนตัวเนี่ยของเจ้าตัวเนี่ยนะครับ ก็ดูจะมีเรื่องยุ่งยากอยู่มากพอสมควรนะครับ ส่วนตัวของเจ้าตัวเนี่ยมีเรื่องยุ่งยากยังไงก็ต้องบอกว่า ไอ้ราศีที่เข้ามาเนี่ย ปีขานซึ่งมันตรงกับปีเกิดเจ้าตัวแหละนะครับแต่ว่าราศีบนเป็นธาตุน้ำนะครับซึ่ง ธาตุน้ำกับธาตุไม้ไม่ใช่ธาตุที่เจ้าตัวชอบสองราศีที่จรเข้ามาเนี่ยนะครับมันมากระทบเรื่องความรักคู่ครองนะครับ ในรูปดวงเนี่ยมันก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่า เจ้าตัว กับ เรื่อง ความรักความปลองดองในครอบครัวมันไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าศัพท์โหราศาสตร์ไทยเขาเรียกว่า เจ้าชะตาเนี่ย มีปัตตนิเป็นหรินะครับปัตตนิก็คือคู่ครองนะครับเป็นหริแต่ว่า ดูจากตรงนี้เนี่ย มันก็บอกว่าเจ้าตัวกับคู่ครองเนี่ยนะครับ ก็เป็น อริกันก็คืออยู่ในสภาพที่ไม่กลมเกลียวไม่ปลองดองนะครับ แล้วก็ปีที่ผ่านมามีตัวแปรเข้ามาเสริมอีกนะครับมาเร่ง ทำให้สถานการณ์ที่มันอึมครึมเจ้าตัวเนี่ยอยู่ด้วยความรู้สึก อึดอัด เบื่อหน่ายมันต้องกระทบกระทั่งกันตลอดเพราะในช่วงที่ผ่านมานี่ตลอดห้าปีนะครับคบคนเก่าอยู่เนี่ยนะครับก็อยู่ในสภาพที่ เบื่อเบื่ออยากๆนะครับอยู่ใกล้กันก็มีเรื่องขัดอกขัดใจอยู่มากพอแล้วก็มาปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยนะครับก็ มามีตัวแปรที่มาเสริมมาเร่งนะครับแล้วก็เป็นช่วงเปลี่ยนวัยจรด้วยก็คือจะเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะครับ ก็เลย เป็นจุดตัดสินใจนะครับ ในช่วงเปลี่ยนวัยจรเนี่ยมันจะเป็นช่วงสำคัญมากนะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับ ถ้าปางตายถ้าตัวที่เข้ามาอีกทีก็เป็นตัวที่ให้โทษอีกก็ ตายชัวร์นะครับอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยนะครับก็เป็น ราศีซึ่งก็เป็นคู่ของธาตุน้ำกับธาตุไม้อีกแต่เป็นพลังหยินนะครับ ทีนี้ ไอ้ปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยนะครับ มันก็มาเป็นวิบากในด้านการงานให้กับตัวนะครับเพราะว่าปีที่เข้ามาเป็นปีเถาะนะครับปีเถาะมันให้โทษนะครับ ถ้า เราไปฟังพวกที่ตั้งตัวเป็นกูรูนะครับจะบอกว่ามีชง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าไอ้เรื่องเหล่านี้นะครับ มันก็จะไม่สอดคล้องเลยเพราะว่า ปีขานเจอเจอปีขานเนี่ย เขาบอกว่าอ่ามันมันจะให้โทษอยู่นะครับถ้าพวกนั้นนะแต่ผมบอกเลยว่าไอ้ลักษณะเงี้ยมันไม่เสมอไปหรอกที่จะให้โทษนะครับเพราะว่ามันเป็นราศีที่มันตรงกับ ดิถีเจ้าชะตานะครับมันจะมีแค่ไม่กี่ราศีเท่านั้นเองนะครับมีโอกาสก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับที่ ถ้าเป็นราศีที่จรเข้ามาแล้วมันตรงกับ ปีเกิดของเจ้าตัวเนี่ยนะครับมันใช้โทษนะครับ ซึ่งดูแล้วนะครับปีเถาะเข้ามาเนี่ย ถ้ามองแค่ปีเกิดอ่ะมันไม่ได้ให้โทษนะครับแต่ มันไปให้โทษในเดือนเกิดนะครับเพราะฉะนั้นก็แย่เลยนะครับแล้วก็ปีถัดไปเนี่ยปีมะโรงปีมะโรงนี่โอเคเลยนะครับ แล้วก็ปีมะเสงปีมะเสงนี่ก็ให้โทษนะครับ ก็เจ้าตัวก็จะมีเรื่องขัดข้องอยู่พอสมควรแต่มันเป็นธาตุให้คุณนะครับแล้วก็ปีมะเมียนะครับซึ่งไล่ไปนะครับนี่สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหกนะครับ นี่นะครับสองพันยี่สิบหกเนี่ยนะครับจะมี ผลกระทบมากเลยนะครับกับเจ้าตัวนะครับ ไอเหตุที่ไม่พึงประสงค์ที่มันเกิด เริ่มต้นเกมแรกเยือนเชลซีนะครับปรากฏว่า ฟอร์มโดยส่วนตัวก็ไม่ถือว่าดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ พอเรียกใบเหลืองเจ้าตัวก็โดนใบเหลืองโดนใบเหลืองแบบงงๆตั้งแต่เกมแรกเกมที่สองมาเล่นในบ้านการเข้าปะทะในจังหวะนั้น ก็อ้าว กลายเป็น ใบแดงซะงั้นนะครับทั้งที่ มันมีเหตุการณ์ที่ไทโรนมิงเนี่ยนะครับ ย่ำหน้าอกอักโปนะครับ อันนั้นเนี่ยโดนแค่ใบเหลืองนะครับทั้งทั้งที่การปะทะนี่มันรุนแรงแล้วก็มันเป็นจุดที่มีผลต่อสุขภาพของนักเตะของฝั่งตรงข้ามนะครับ กับ โดนแค่ใบเหลืองแต่เคสนี้เนี่ยกรณีปะทะแบบที่มันดูปกติมากๆนะครับแต่นั่นน่ะก็ โดนใบแดงซึ่ง ก็จะมีการอุทธรณ์แหละนะเดี๋ยวไปลุ้นผลอุทธรณ์ดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะครับดูภาพรวมๆเนี่ย ช่วงที่อยู่ในวัยจรนี้นะครับเจ้าตัวเนี่ยนะครับก็จะมีระดับความสำเร็จแล้วก็มีผลลัพธ์ที่ดีแหละนะครับมันในรายละเอียดเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าถ้าปีจรหรือไทสวยจรเข้ามาเนี่ยนะครับมากระทบยังไงก็ค่อย มาดูอีกทีหนึ่งว่า มันจะเกิดผลยังไงอย่างปีนี้นะครับสอ องพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับเนี่ยนะครับสองปีนี้เนี่ยก็จะถูกกระทบเยอะพอสมควรนะครับ ปีนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องยุ่งยากอยู่พอสมควรนะครับปีมะเสงเข้ามานะครับอันนี้ก็คือดวงแรกก่อนส่วนในดวงต่อๆไปเนี่ยนะครับจะใช้เวลาลงรายละเอียดไม่เยอะนะครับ แล้วก็ขอทิ้งท้ายนะครับสำหรับคนที่จะส่งดวงมาเนี่ยนะก็ระบุนะครับว่าชื่อหรือชื่อเล่นเจ้าตัวชื่ออะไรนะครับเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรพศอะไร เกิดกี่โมงนะครับ อันนี้เวลาเกิดเนี่ย คร่าวๆก็พอไหวนะครับ ถ้าไม่ทราบเวลาเกิดเนี่ย ถ้ามีปัญหาที่ต้องแก้ไขเนี่ย มัน ลำบากนะครับที่จะแก้ไขและหวังผลได้นะครับ ในอย่างดวงของ แม็กก้าเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะแก้ไขเนี่ยสามารถทำได้นะครับเอาหลักวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยเข้าไปแก้ไข ซึ่งผมดูหลายๆคนแล้วมีหลายคนเลยนะครับที่ดวงอยู่ในช่วงที่มีเรื่องยุ่งยากหนักหนานะครับแก้ไขได้นะครับหลักวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นวิชาที่ออกแบบมาเพื่อ ไว้แก้ไขในเรื่องที่ไม่พึงประสงค์เรื่องไหนที่ ยังดีไม่พอสามารถทำให้มันดีเพิ่มขึ้นมาได้อีกนะครับ เขาเรียกว่าเหมือนการเอาหลักวิชาฮวงจุ้ยมาโมดิฟายชะตาชีวิตนั่นแหละ การอ่านดวงวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดหรืออ่านโงเ่เฮง ต่างๆก็แล้วแต่นะครับนั่นน่ะเหมือนกับดูสมมติฐานดูภาพที่มันเกิดขึ้นนะครับส่วนวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นวิชาที่เข้าไปแก้ไขในรายละเอียดนะครับ นี่คือดวงแรกนะครับที่ ผมจะนำเสนอไปก่อนนะครับเดี๋ยวสักพักเนี่ยผมต้องเตรียมตัวออกเดินทางแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ